กลับมาคุยกันต่อกับพระรามเก้าเสาร์อาทิตย์นะครับ
เสาร์อาทิตย์
ฟังคุยข่าวคลุกสุขสัญจรซะเพลินอ่าใช่
เพลินเพลินที่นครสวรรค์เขาไปกันอืม
ใช่ใช่วันนี้ก็เลยมีมาฝากกันนะครับ เป็นเรื่องราวของจังหวัดนครสวรรค์จะพาไปดูพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอตาคลี พิพิธภัณฑ์นี้อยู่ภายในวัดจันเสนนะครับ เก็บของโบราณเก่าแก่มากมายหลายอย่างทีเดียว ไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราคุณ Samart Kumsongtham นะครับ
ทีมข่าวสำนักข่าวไทยของเรานะครับอยู่ที่พิพิธภัณฑ์จันเสนจังหวัดนครสวรรค์ครับและที่นี่นะครับเขามีการขุดพบเมืองโบราณและวัตถุโบราณสมัยยุคทวาราวดีนำมาเก็บไว้ที่นี่ครับ พิพิธภัณฑ์จันเสนนะครับตั้งอยู่ภายในวัดจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เสร็จเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ใช้งบก่อสร้างกว่า สามสิบหก ล้านบาท ซึ่งภายในวัดได้เก็บทรัพย์สินล้ำค่าสมัยทวาราวดีไว้ในพระมหาฐานเจดีย์ศรีจันเสนมีภาพจิตรกรรมเขียนสีที่ชั้นฐานมณฑปแสดงถึงพุทธประวัติตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าประสูติเพื่อเป็นที่เก็บและจัดแสดงวัตถุโบราณที่ได้รวบรวมได้จากชาวบ้านที่ขุดพบเจอเช่นเครื่องปั้นดินเผาลวดลายจักสานการผลิตเหล็กเพื่อทำอาวุธหรือแม้แต่ตราประทับรูปแบบต่างๆ
การที่จันเสนมีเมืองโบราณจันเสนแล้วก็ชาวบ้านก็ดีหรือการสำรวจขุดค้นก็ดีก็ได้เจอวัตถุโบราณ จำนวนมาก เช่นดวงตาดินเผาตุ๊กตาดินเผาและลูกปัด แล้วก็ สิ่งอื่นๆอีกมากมายตอนนี้ทางหลวงพ่อพระครูวิสัยจริยคุณหรือว่าหลวงพ่ออดเนี่ย ก็มีความคิดเห็นว่าถ้า ถ้าปล่อยของสิ่งเหล่านี้ไว้ ตามตู้ตามอะไรตามกุฏิก็คงจะสูญหายหมด ในไม่ช้า
ในตำบลจันเสนนะครับยังเป็นพื้นที่เมืองโบราณในสมัยทวาราวดีตอนต้นที่เก่าแก่พัฒนาขึ้นมาจากชุมชนโลหะตอนปลายมีอายุไม่ต่ำกว่า สองพัน ปีมีเนื้อที่กว่า สามร้อย ไร่พื้นที่นี้นะครับแต่ก่อนชาวบ้านเรียกกันว่าโคกจันเสนเพราะมีพื้นที่โดยรอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันเกิดจากการขุดคูน้ำล้อมรอบแล้วนำดินมาถมพื้นที่ในเมืองบางส่วนแทนการสร้างคันดินสูงที่มักพบโดยทั่วไปตามเมืองโบราณร่วมสมัยเดียวกัน ถือว่าพิพิธภัณฑ์จันเสนนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ที่อยากให้คนไทยทุกคนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้กัน Samart Kumsongtham สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
ก็ควรค่าแก่การไปศึกษานะ พาน้องๆหนูๆนี่ไปเรียนรู้ได้
ใช่ครับ ตาคลีนครสวรรค์ไม่ไกลนะ วิ่งไปไม่นานขับรถจากกรุงเทพไปไม่ไกลครับ
ใช่ อืม ค่ะ ก็มีชื่อเสียงด้านประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องของการกิน